รีวิวนั่งเครื่องบิน ZIP AIR จากกรุงเทพไปโตเกียว เราจองผ่าน trip dot com ราคาตั๋วไปอย่างเดียว หกพันหกสิบ บาท จะได้โหลดกระเป๋า หนึ่ง ใบ สามสิบ โล แล้วก็ carry on เจ็ด กิโลขึ้นเครื่องนะ อันนี้บินจากสนามบินสุวรรณภูมิตอนห้าทุ่มสิบ
Land ถึงนาริตะเจ็ดโมงครึ่ง flight เวลานี้ถือว่าดีเลย
เขาแบ่งที่นั่งเป็น สาม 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 นะ ที่นั่งก็ถือว่าโอเคเลย ไม่ได้แคบมากนะทุกคน แล้วก็ยืดขาได้สบาย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเบาะน่าจะเอนได้ด้วย ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของนิดหน่อย แล้วเขาก็มีถาดเอาไว้ให้กินข้าวได้ด้วย แต่ใน flight นี้มันไม่ได้ include นะทุกคน ถ้าอยากกินอะไรเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอ้อแล้วเขาก็มีปลั๊กแอบอยู่ตรงนี้นะ พร้อมกับที่เสียบ ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ แถมมี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ด้วย ไม่เร็วมากแต่ก็เล่นโซเชียลได้ ส่วนที่นั่งเนี่ยตรงคอก็คือปรับได้นะทุกคน อันนี้ก็คือดีเลยนะ จะได้คอไม่ตก โดยรวมถ้าถามว่าสบายไหม คือก็โอเคอะทุกคนสำหรับ low cost airline แบบนี้ก็ถือว่าดีแล้ว ตลอดทั้ง flight เราไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเลยนะทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายมา แต่ก็คิดว่าน่าจะสะอาดนะ ใครกำลังจะจองตั๋วเครื่องบินก็จัดไป เครื่องค่อนข้างใหม่เลย